ฮัลโหล 大家好 คำศัพท์ที่นักเรียนได้ในวันนี้ มีความหมายและออกเสียงว่าอย่างไร เราไปดูกันเลย
คำนี้จะออกเสียงว่าเสี่ยอูเหาเสี่ยอูเหาเสี่ยอูเหาหมายถึงสวัสดีตอนบ่าย การสวัสดีตอนบ่ายนั้นสามารถใช้เสี่ยอูเหาได้เลยเสี่ยอูเหาเมื่อแยกออกมาเราจะเจอคำว่าเสี่ยอูที่หมายถึงตอนบ่ายนั่นเองจะใช้ในช่วงเวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบห้าจุดห้าเก้า นาทีมาทบทวนคำศัพท์กันดีกว่าเสี่ยอูเหาเสี่ยอูเหาเสี่ยอูเสี่ยอู